สวัสดีครับจากสำนักแต่ง GODTOWA นะครับผมวันนี้ครับสำนักแต่ง GODTOWA ของเรานะครับก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวเรื่องของระบบเบรกมือไฟฟ้าและก็ปุ่มโฮนะครับสำหรับใครที่มีความสงสัยครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกว่ามีข้อจำกัดอะไรเกี่ยวเรื่องของการใช้งานบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันได้เลยนะครับผม เทคนิคการเปิดปิดระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับก็คือ ถ้าเรากดลงนะครับ กดค้างไว้ประมาณ สองสาม วินะครับ ไฟก็จะหายไปก็คือตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าไม่ทำงานแล้วซึ่งการที่เราปิดระบบเบรกมือไฟฟ้าไม่ทำงานก็คือหนึ่งสำหรับเราเทียบเข้าเกียร์ว่างซึ่งตัวนี้มันจะมีข้อดีคือรถมันจะเข็นได้แต่ถ้าเราไม่ปลดเบรกมือไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้ามันจะทำงานตลอดเราดับเครื่องไปแล้วรถก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเราก็เลยมีระบบตัวเปิดปิดแต่ถ้าเราต้องการที่จะใช้เบรกมือไฟฟ้าให้มันปรับมาเป็นออโต้เหมือนเดิมนะครับให้เรากดดันขึ้นนะครับค้างไว้ไฟสีแดงติดก็แปลว่าเบรกมือไฟฟ้าทำงานนะครับถ้าไฟกระพริบสีแดงเนี่ยจะมีกระพริบก็คือ มันจะฟ้องว่าเบรกมือไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้นะครับมันจะกระพริบแล้วก็จะมีไฟโชว์เกี่ยวกับเรื่องของเบรกมือไฟฟ้ากระพริบอยู่ที่หน้าจอหน้าปัดนะครับต้องให้ช่างตรวจสอบดูว่าหนูกัดไฟไฟไหมไฟไฟขาดไหมหรือเป็นที่เซ็นเซอร์ ปุ่มโฮมันก็คือเป็นระบบที่จะมาช่วยเรื่องของเวลาเรารถติดไฟแดงนานๆก็คือเราไม่ต้องเหยียบเบรกคือปุ่มโฮมันจะเบรกให้ออโต้แต่ถ้าเหยียบคันเร่งระบบเบรกออโต้ตัวนี้ก็จะหายไปรถก็ขับได้เลยนะครับหรือว่าเวลาขึ้นเขาที่มันมีทางชันปุ่มโฮตัวนี้ก็ช่วยได้เพราะว่าเวลาเราเข้าเกียร์ D หรืออะไรเงี้ยเราก็สลับจากเบรกเป็นคันเร่งอะไรเงี้ยอันนี้เราสามารถเหยียบคันเร่งอย่างเดียวได้เลยปุ่มโฮมันจะจะเบรกออโต้ให้อยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะง่ายกับการใช้งานแล้วก็เพิ่มเรื่องของความปลอดภัย ข้อควรระวังของปุ่มโฮก็คือต้องคาด belt ที่คนขับถ้าสมมติเราดึง belt ออกการใช้งานก็จะไม่ไม่ทำงานของปุ่มโฮนะครับหรือเราเปิดประตูปุ่มโฮก็หายเลยนะครับเมื่อระบบโฮยกเลิกอัตโนมัติเราก็ต้องมาเซตปุ่มโฮใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปดีๆนะครับเกี่ยวเรื่องของการใช้เบรกมือและปุ่มโฮนะครับถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่สำนักแต่ง GODTOWA ของเรานะครับทางร้านนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับเกี่ยวเรื่องของรถ Alphard Vellfire เฉพาะทางครับยังไงฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้สำนักแต่ง GODTOWA ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมเจ้าสำนักแต่ง GODTOWA ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ